ตึกร้างในซอยเปลี่ยวนี่ดูแล้วน่าจะเป็นหอพักร้าง มีแค่ไฟถนนที่เปิดอยู่ ดูแล้วบางห้องประตูยังล็อกไว้ แต่ก็ยังมีอยู่ห้องนึงที่ไม่มีประตู
พี่คะ พี่
<laughs> นั่นใครอะ งานการไม่รู้จักทำนะแกน่ะวันๆอยู่เฉยๆนั่งๆนอนๆรอให้คนมาประเคนข้าวให้กินแบบนี้มันจะไม่สบายไปหน่อยเหรอฮะ อย่างแกเนี่ยนะ แล้วเจ้ากบตัวนี้มีพ่อแม่มีครอบครัวหรือเปล่านะ หรือว่าก็แค่หากินไปเรื่อยๆ กระโดดไปเรื่อยๆ แบบไม่ต้องคิดอะไรมากใช้ชีวิตให้ผ่านไปทีละวัน ชีวิตของฉันก็คงเหมือนกับกบตัวนี้นั่นแหละ
ไม่ได้นะคะน้องชาย คนเราน่ะต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ
ตลอดเวลาที่ผมคิดว่าตัวเองเหมือนกับกบตัวนั้น นั่นมันก็ยังเป็นความคิดที่ดีไปสำหรับตัวผมอีกสินะ